เรื่องเล่าคนดัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรื่องเล่าคนดังของเรานะครับสองคนพี่น้องนะฮะแบงค์ ญาณะและนุกนิกพิมนารา
<laughs> ใช่แล้วค่ะ เห็นมาอยู่ที่หน้ามนตรีสตูดิโอแบบนี้
จ้ะ
เป็นอะไรไม่ได้เลย
ทำไมฮะ
มาบุกเบื้องหลัง
คุณไปต่อยมวยเหรอฮะ
ไม่ใช่ต่อยมวย
ผมเห็นผมเห็นพี่เขาไซคาแท็กซี่อยู่นู่นนะฮะ
เอ้ยจริงเหรอ
พี่สามารถพยัคฆ์อรุณอยู่ตรงนี้นะฮะพี่สมรักก็มาด้วยนะครับ
แน่นอนแน่นอน
คุณมาเชียร์มวยเหรอฮะ
แน่นอนค่ะ วันนี้ต้องมาเชียร์มวยด้วย
จริงเหรอ
จริง แต่ว่าไม่ได้มาเชียร์ธรรมดา
ครับ
วันนี้เรามาบุกเบื้องหลังซิทคอมที่เขาบอกว่ารวบรวมศิลปินลูกทุ่งของเราไว้เยอะมาก
อ่าแน่นอนเลยนะครับผมกับซิทคอมเรื่องหมัดเด็ดเสียงทองนะครับผมรับรองว่าเด็ดแน่นอนนะครับอย่างที่น้องนิกบอกไปแล้วว่าเรารวบรวมศิลปินลูกทุ่งนะฮะแบบว่าเบอร์
เย้
top top ติดอันดับในใจของทุกคนเนี่ยนะฮะมาอยู่ในเรื่องนี้แบบอัดแน่นแบบว่าหืมคุณ
อืม เอามาอัดไว้แน่นๆเลย
ถ้าเปรียบเทียบกับกระป๋องกระป๋องหนึ่งที่แบบว่าอัดลงไปนะฮะคุณภาพของเรานี่กระป๋องแตกเลยนะฮะ
กระป๋องแตกได้เลยวันนี้เราจะสัมภาษณ์กันหมดไหม
จริง เดี๋ยววันนี้เนี่ยต้องขออนุญาตแยกหน้าที่ดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าอย่างผมนี่นะฮะเป็นผู้ชายตัวใหญ่แบบนี้นะฮะผมต้องเข้าไปที่ห้องแต่งตัว
อ๋อ
อันนี้มันเด็ดสุดแล้วนะครับเพราะว่าห้องนี้เนี่ยทำให้ผมได้ซอกแซกแล้วก็ได้รู้ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของแต่ละคนด้วยว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
โอเคได้เลยเดี๋ยวพี่แบงค์ไปห้องแต่งตัวงั้นเดี๋ยวนี้ไปดูหน้าฉากแล้วกันว่าเขาจะเป็นไงกันบ้าง
ใช่ครับ โอเคได้เลยครับ
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่แบงค์ไปก่อน
ได้เดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปดีกว่า
อืม แยกย้ายไปแท็ก
รับรองว่ามันแน่นอนนะฮะไป
แท็กกันก่อน
เฮ้
อ๋อ
โฮ <laughs> ไปแล้วครับตามมาครับ
ไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับไผ่
สวัสดีครับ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 
เป็นไงบ้างครับวันนี้
โอ้โหวันนี้มาแต่เช้า
กี่โมงกี่โมง
นะครับตื่น เจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้าเลยเหรอฮะ
เจ็ดโมงเช้า
เฮ้ยเมื่อวานคุณก็ไปงานนี่
นะครับตอนนี้กำลัง
เออ
ข้างนึงมันยังไม่ขึ้นอยู่
<laughs> นี่แต่
เมื่อคืนเมื่อคืนก็มีงาน
ใช่ไหม
นะครับมีงานแต่ก็ถ่ายต่อเนื่องมาเรื่อยๆวันนี้เป็นวันสุดท้ายและเป็นวันปิดกล้องนะครับซึ่ง ซึ่งทั้งหมดสิบสามตอนนี้ตอนนี้เป็นตอนที่สิบสามแล้ว
สิบสามแล้ว
ใช่ครับเป็นตอนจบเลยอ่า
โอ้เยี่ยมมากเลยนะครับไผ่งั้นเอางี้ดีกว่าไผ่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าไผ่รับบทเป็นใครอะไรยังไงบทบาทในการแสดงเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ รัดบทเป็นเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ทุกคนเย็น
เย็นแล้วรู้สึก
ครับ
สั้นๆเห็นไหม
ครับเป็นพัดลม <laughs> แต่ไม่เย็นเท่าแอร์นะ อันนี้ก็ช่วยได้บ้างแต่ชื่อพัดลม
เอาเหรอ โอเค ชื่อว่าลมเหรอครับ
ชื่อพัดลมพัดลมเป็นคนที่ฝันที่อยากจะเป็นนักร้อง
อืม
นะครับซึ่งตามหาความฝันของตัวเองเนี่ยมาจนถึงกรุงเทพแล้วมีความฝันว่าอยากจะไปเข้าค่าย ค่ายหนึ่ง
เฮ้ยจริงๆแล้วมันก็ตรงกับชีวิตคุณดี
แต่ว่าไม่ได้เป็นนักร้อง
อ้าว จริงเหรอ
ได้เป็นนักมวย
อ้าวเพราะฉะนั้นใน character ของคุณเนี่ยในเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบดูใสซื่อ เป็นแบบว่าบุคสะท้อนบุคลิกภาพของหนุ่มบ้านนาตามฝันเลยที่ซื่อๆเลยที่ไม่มีพิษภัยเลย
คือเป็นคนที่แบบ หนุ่มตามฝัน ใช่ใช่ครับใช่ใช่ ก็ต้องพูดคำว่า จ้ะ จ้ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
จ้าจ้าอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
จ้าใช่ประมาณแบบสวัสดีจ้า
อืม
อย่างเงี้ยเป็นคนซื่อๆเป็นคนที่เป็นคนที่
ครับ
อะไรก็ได้ แต่มีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องพอพูดถึงว่านักร้องทีไรเขาก็แบบรู้สึกดีใจ
อืม อืม อ่า
แต่มีวันหนึ่งนะครับที่จำเป็นต้องไปร้องเรียกว่าไปร้องแทนเขาทั้งที่ตัวเองต้องชกมวยด้วยพอทำไปทำมาก็รู้สึกว่าตัวเองนี่ผูกพันกับการชกมวยแล้วก็ไม่อยากทิ้งงานชกมวย
ครับ โอ้ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยจะได้จะได้ชกมวยหรือจะได้ร้องเพลงต้องคอยติดตาม
บทพัดพัดลมนี่คือเป็นพระเอกในเรื่องเลยใช่ไหม
คือมันเด่นทุกตัวแต่ละคนก็จะมีบุคลิกความรู้สึกมีเอกลักษณ์ที่ต่างกัน
เสน่ห์ของตัวละคร
ตัวละคร
ตัวเนี้ย
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ไผ่คิดว่า มันตรงกับชีวิตเราไหมหรือว่ามันมัน
ผมว่าตรงนะเพราะสมัยก่อนผมก็ชกมวยจริง ใช่เคยชกมวยจริงครับ
เหรอ
ใช่เคยชกมวยจริงแล้วก็ไม่ได้ชกนานมากแล้วก็ที่สำคัญได้มาเจอได้มาเจอนักมวยจริงๆอ่ะ
เฮ้ยงั้น เดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่เชื่องั้นคุณลองอัปเปอร์คัตเข้าคางผมหน่อยสิ
โอ้ ไม่ได้ทำนานนะคือพอพอหลังจากนั้นคือผ่านมาปุ๊บเริ่มมามาซ้อมที่นี่ใช่ไหมครับมาซ้อมแล้วมามาชกมาขนาดไม่ได้ถึงแบบว่าชกจริงนะครับเจ็บไปสองสามวัน
ครับ อืมอืม คือเพราะว่าเราเราไม่ได้แบบว่าเป็นนักมวยมาแล้วไง
ใช่ แล้วก็ที่ที่ที่ดีใจมากๆคือเลยมาเจอนักมวยที่เป็นขวัญใจของหลายๆคนจริงๆของคนทั่วประเทศอะทั่วโลกนะผมว่า
ใครบ้างใครบ้างเฮ้ย
อาจารย์เขาไซก็เลยสิอาจารย์สมรักคำสิงห์ แล้วก็อาจารย์สามารถพยัคฆ์อรุณอ่ะ
นี่นี่รวมดาวเด่นหมดเลยนะเนี่ย
เป็นไงบ้าง ใช่ครับใช่ที่สำคัญก็มาเจอดาราตลกหลายๆคน แล้วก็ในเรื่องนี้ก็จะมีการเขาเรียกรวมตัวของศิลปินแกรมมี่หลายๆท่านนะครับ
อืม ครับ โอ้ใช่ใช่
มาร่วมเล่นด้วย
ขอบคุณไผ่มากเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยกับไผ่อีกทีนึง
ครับผม เดี๋ยวคุยกัน
และตอนนี้นี่ก็อยู่กับผู้หญิงที่สวยที่สุดในเรื่องนี้นางเอกของเรานั่นเองสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้รับบทเป็นอะไรแล้วชื่ออะไรในตัวเรื่องคะ
ก็รับบทเป็นเอ่อแฟนพี่ไผ่ในอนาคตนะคะ
อ่า
แล้วก็ชื่อปองรักปอเสียงทองค่ะ เป็นเจ้าของค่ายเพลงที่พี่ไผ่เขาอยากจะเป็นนักร้องค่ะ
อืมแล้วบท character ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือจะเป็นผู้หญิงที่สดใสร่าเริงนะคะแล้วก็จะมีเหมือนความที่แบบยังมีความใส่ซื่อแต่ก็จะมีความที่แก่นๆนิดนึงค่ะเหมือนแบบกล้าแต่ว่าทำอะไรอะไรไม่ค่อยจะสำเร็จอย่างเช่นแบบเรามีความฝันอยากเปิดค่ายเพลงเพื่อที่จะสานความฝันต่อจากพ่อแต่ว่าเราร้องเพลงไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแล้วในการที่เล่นเขาเรียกว่าเล่นละครคู่กับพี่ไผ่
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกค่ะพี่ไผ่ตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะพี่ไผ่เขาจะแบบเรียบร้อยจะจะแบบไม่ค่อยพูดหรือเปล่าจริงคุยเก่งตลกแล้วก็แบบว่าเฮฮาตลอดค่ะ
พอตอนที่เข้าบทบาทกันในตอนที่แบบมีฉากโรแมนติกกุ๊กกิ๊กน่ารักมีแอบเขินพี่ไผ่บ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่พี่ไผ่จะเขินหนู <laughs> ก็จะเขินค่ะแต่ว่าถ้าส่วนใหญ่เวลาเข้าฉากรวมกันไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสามหมัดหรือว่าเป็นพี่ๆทุกคนเลยนะคะพี่แตนพี่ไผ่อย่างเงี้ยค่ะเขาจะแบบแข่งกันเล่นมุกอะสนุกสนานในการขายมุกอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะแบบว่าคือเราบทบทเราพูดเราก็จะพูดสั้นกว่าเขาเราก็จะมุกน้อยก็จะได้แต่หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เหมือนกับว่าเขาก็จะมีมุกสดกัน
ใช่มุกสดด้วยมาขายมุกกับผู้กำกับด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตลอดเวลา แบบนี้เนี่ยก็แปลว่าทั้งมุกสดทั้งเรื่องราวต่างๆที่เราได้ถ่ายทำกันมามีเรื่องที่ไหนที่แบบแอบเมาพี่ไผ่บ้าง
ค่ะ แอบเมาส์พี่ไผ่เหรอคะ อืมก็น่าจะเมาเรื่องที่เขินนะคะเป็นฉาก love scene คือคือถ้าเป็นฉากต่อยมวยหรือว่าจะเป็นฉากอะไรก็แล้วแต่คือเขาจะเน้นขายมุกเล่นตลกแต่ว่าพอเป็นฉากโรแมนติก
อ่ะ
love scene เขาจะเขินแล้วก็ไม่ยอมเล่นอ่ะ
ไม่ยอมเล่นเลยเหรอคือยังไงคือแบบ
<laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่กล้าเล่นนะคือไม่ยอมเล่นอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่เล่นบทนั้นไปเลย
คือคือเล่นค่ะแต่แบบว่าไม่ยอมเล่นสักทีอะไรอย่างเงี้ยยื้อประมาณนั้น
แล้วทำยังไงพี่ไผ่ของเราถึงตัดสินใจเอาละเล่นละทำใจเลย
ผู้กำกับค่ะบังคับ
พุ่งกับ
บังคับหรือไม่ก็เพิ่มจากมีอยู่ฉากหนึ่งแค่แบบ ชนแล้วก็แก้มชนกันผู้กำกับว่าจูบเลย
อ๋อ จริงเหรอ
<laughs> เลยเขินหนักเลย
สรุปทำไหม
<laughs> ก็ต้องติดตามค่ะฉากโรแมนติก
ค่ะ มีฉากทั้งโรแมนติกมีฉากทั้งสนุกสนานเฮฮาแล้วก็ต้องมีฉากที่แล้วมีฉากที่แบบเศร้าๆบ้างไหม
ใช่ค่ะ มีค่ะก็สำหรับของหนูก็จะเป็นฉากเศร้ากับพ่อเพราะว่าครอบครัวเราคือจะแบบว่ามีทั้งค่ายเพลงค่ายมวยแต่ว่ามีวิกฤตคือค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเงิน <laughs> แต่อยากจะมีค่ายแล้วก็อยากจะมีชื่อเสียงเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยมีความฝันกันมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็จะมีทั้งเรียกได้ว่าทุกอารมณ์
ทุกอารมณ์ครบเลยค่ะแล้วก็อยากจะแบบฝากแฟนๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคอลูกทุ่งหรือว่าจะเป็น แฟนๆตลกนะคะคือเรื่องนี้มีนักแสดงตลกอีกเพียบเลยนะคะก็อย่างแจ็คแฟนฉันพี่จิมชวนชื่นพี่แจ๊สนะคะหรือแม้แต่กระทั่ง พี่ๆสามหมัดก็ตลกมากรับรองว่าใครที่ไม่เคยเห็นเขาอยู่รวมกันนะคะก็เรื่องนี้รับรองว่าคุ้มค่ะ
ค่ะ คุ้มมาก
คุ้มมากอยากจะขอฝากด้วยนะคะกับผลงานเรื่องนี้หมัดเด็ดเสียงทองค่ะ
น่าน่ารักมากนะคะนางเอกของเรื่องแล้วก็ของเราในวันนี้นะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยังอยู่กับอีกหนึ่งสาวแสนสวยนะครับผมเป็นพี่สาวที่ณตอนนี้ผันตัวเป็นผู้จัดของเราแล้วนะครับสวัสดีครับพี่หนิงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่หนิงครับต้องขออนุญาตถามนิดนึงดีกว่านะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นพี่หนิงนะครับเป็นนักแสดงมากความสามารถบนหน้าจอโอ้โหเต็มที่มากเลยเนี่ยแต่ณตอนนี้ตัวเองเป็นผู้จัดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
<laughs> กลับไปเล่นละคร <laughs> กลับไปเล่นละครสบายกว่าแต่ว่าไม่หรอกค่ะจริงๆอันนี้ก็เป็นเป็นงานเบื้องหลังอีกงานหนึ่งที่ที่ที่ชอบอยู่แล้วแล้วก็จริงๆก็คลุกคลีกับเบื้องหลังกองถ่ายในฐานะที่แบบเราอยู่เป็นนักแสดงเองก็คลุกคลีอยู่กับในเห็นบรรยากาศหลังกองถ่ายเงี้ยมาก็นานแล้วเหมือนกัน
<laughs> จริงเหรอ ครับ อืม ครับผม
แต่ถ้าได้ทำเองจริงๆมันก็ถามว่ายากไหมก็ยากก็ยาก
มันมันยากตรงไหนยังไงบ้างพี่
คือสำหรับเรื่องนี้จริงๆความยากมันยากอยู่ที่ในเรื่องของคิวศิลปิน
อ๋อเหรอ
ที่มันจะลงตัวกันแต่ถ้าในเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคือไม่ไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือเรื่องนี้จะยากตรงคิวศิลปินเพราะว่าเราได้ศิลปินเรียกว่าระดับแนวหน้าของวงการ
โหเบอร์ top หมดเลยนะฮะ
ลูกทุ่งอ่ะ top top แล้วก็สุดยอดทุกคนงานแน่นทุกคนแล้วก็ ใน timing ช่วงที่เราต้องถ่ายเพื่อจะให้ออกอากาศเนี่ยก็ดันไป
ครับ
timing ช่วงที่ปลายปีซึ่งเป็นช่วงที่ศิลปินเนี่ยจะติดเรื่องคอนเสิร์ตแต่ถ้าในเรื่องอื่นๆนี่ก็ก็โอเคค่ะปกติ
ครับผมแล้วเมื่อตัวเองเป็นนักแสดงมาก่อนนะพี่ณตอนนี้เนี่ยมาเห็นแบบนักร้องลูกทุ่งที่เขาเคยแค่ร้องเพลงบนเวที
ค่ะ อือหือ
แล้วจะมาเล่นละคร sitcom แบบตลกเฮฮาอย่างเงี้ยครับ
อือหือ
ในความรู้สึกพี่รู้สึกเป็นไงบ้างกับพวกเขาที่กับบทบาทที่เขาเล่นลงมา
โหต้องบอกว่าเขาเขามากันด้วยใจที่แบบเต็มร้อยมากๆจ จริงๆแล้วก็ทำได้ดีทำได้ดีไม่ไม่แพ้ไม่แพ้ดารา
ครับ อืม
ไม่แพ้เลยคือ ยิ่งถ้าสมมติว่าเขาได้มีโอกาสฝึกฝนมากกว่านี้อีกเนี่ยหนิงว่าหลายๆคนอาจจะมีหนาวเหมือนกันนะเออเพราะว่าคือบนความเป็นศิลปินเนี่ยเขาก็
มันมันมันจริงใช่ไหม
the best อยู่แล้วแล้วพอผันตัวมามาเป็นนักแสดงเขาก็ทำได้ดีในในบทบาทตรงนั้น
<laughs> ครับ ครับ
คือช่วงแรกๆอาจจะมีแบบเขินอายหรือมียังไม่เข้าขากันอะไรเงี้ยแต่พอถ่ายมาช่วงหลังๆเนี่ยคือแบบพูดนิดหน่อยเขาก็เข้าใจอะไรเงี้ย
อืม
ยิ่งคนที่เห็นพัฒนาการที่แบบว่าชัดเจนมากที่สุดเลยอ่ะคือไผ่
ครับผม ไผ่ พงศธรเหรอครับ
ใช่คือแบบเป็นอะไรที่แบบเวลาเห็นเขาเล่นนี่บอกได้เลยว่าในในตาเขาอ่ะมัน inner ข้างในเขาเขาแบบเขาสื่อมาได้แล้วด้วยความความเป็นตัวเขาเนี่ยมันมันทำให้คือเรานั่งดูคือเราฐานะนั่งดูในฐานะคนที่แสดง
มันสื่อมาได้เลย อืม ครับ
เรายังนั่งยิ้มก็เชื่อว่าคนที่อยู่ทางบ้านที่ดูที่ไม่ได้เป็นนักแสดง
อืม
คงต้องยิ้มมากกว่าเราไงคือความเป็นนักแสดงเราจะรู้เยอะกว่า
อ่าโอเคแต่คนนั้นว่าจะอินอินกับอินกับบทมากกว่าเราใช่ไหมฮะ
นึกออกใช่ไหมเวลา ใช่คือคนที่ไม่ได้เป็นนักแสดงเนี่ยเขาก็จะต้องอินมากกว่าเราอืมเพราะอย่างเวลานักแสดงดูละครเนี่ยมันก็เหมือนแบบเราเล่นเราเล่นเป็นน่ะ
ครับ เออใช่
เราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะตรงนี้เล่นตรงนี้มันมันไม่ใช่เอ๊ะตรงนี้มันต้องควรจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยแต่นี่เราดูเราอินกับเขาหรือแม้กระทั่งตั๊กแตนเองอะไรเงี้ยเขาก็แบบทำทำได้ดีอ่ะคือเรานั่งดูเลยบอกเฮ้ยทำได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยอืม
มันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอ่า โอเค อืม ไม่แต่ผมเห็นแตนตอนที่แตนเขาทำท่าเชียร์มวยอ่ะโอ้ผมตกใจมาก
ใช่ ใช่
ผมตกใจมากนะคุณ
โดยโดยเฉพาะอะไรที่มันเป็นแบบเหมือนเหมือนคิวแบบ feel แบบบูบู feel แบบว่าให้มันดูแบบ
เออ
กึ่งกึ่ง อาละวาดโวยวายหน่อยอะไรเงี้ยคือภาพเขาที่เรามองแล้วว่าเขาเป็นคนเรียบร้อย
ใช
แล้วเขาก็เป็นแบบ
่
ดูดูผู้ดีผู้ด
อืมีอืม
นั่งกินข้าวอะไรอยู่กับที่ดูแบบดูเรียบร้อยอ่ะเออเงียบๆแต่พอเขาเล่นเขาก็สามารถที่จะแบบออกบู๊ออก action ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
นู่น เรียบร้อยเงียบเงียบ เปลี่ยนได้เลย ครับถ้าสมมติให้พี่หนิงมาร่วมเล่นซิทคอมเรื่องนี้อยากเล่นบทใครมากที่สุดพี่
ยายเจ๊การน่ะ
<laughs> ทำไมอะพี่
เออ คือเป็นอีกเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่น่าเชื่อว่าเขาสร้างสีสันให้กับละครได้ดีมากๆทุกครั้งที่เขาออกมา
เพราะว่าอะไร อืมอืม
หนิงว่าเขาต้องเกิดอะกับเรื่องเนี้ยเออ
ผมติดตามอินสตาแกรมของพี่การนี่นะฮะเขามีชุดหลากหลายมากเลย
อือฮะ ใช่แล้วแล้ว
อันนี้คือเขาต้องการเขาต้องการเปลี่ยนตัวเองแบบว่าแบบท่านขอใส่ชุดนั้นชุดนี้ชุดวาไรตี้ตัวเองหรือว่าผู้กำกับเขาเป็นคนจัดการทั้งหมดฮะ
คือคือคือส่วนหนึ่งก็คือเป็นทางทางผู้กำกับด้วยทางทางทีม costume ด้วยแล้วก็ทางเจ๊เขาเองสร้างสรรค์จินตนาการมาเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือก็อยากให้คือทุกคนก็แบบพยายามจะแบบใครที่สามารถเสนอความคิดเห็นตัวเองได้แล้วแล้วมาคุยกันแล้วถ้ามันออกมาดีอะไรเงี้ยเพื่อให้งานมันสนุกมันก็โอเคอะไรเงี้ย
ครับ ประมาณอย่างนั้นด้วย มัน ครับ เพื่อให้งานมันสนุกมากใช่ไหมครับ โอ้โหเยี่ยมมาก
คือตัวละครตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่สนุกแล้วน่ารักและที่สำคัญได้อยู่ใกล้พระเอกมากกว่านางเอกอีกอะ
อ๋อจริงดิ
อ่าดูดีๆถูกป่ะเขาจะได้แบบไปนวลเนียนแบบคือเล่นแบบอยู่ใกล้พระเอกตลอดเวลาแอบหอมแก้มแอบ
เออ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  เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
แตะเนื้อต้องตัวลองไปดูด
ไผ่ก็โดนแตะอ่างตลอดเวลาดิ
ีๆใช่คือในความเป็นจริงเขาอาจจะคิดอยากจะลวนลามจริงๆก็ได้อาจถึงเล่นได้ออกมาดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เรื่องนี้คุณผู้ชมนะฮะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะ
ใช้วิจารณญาณดูดีๆนะเออ
ในการดูดีๆด้วยนะครับให้พี่หนิงฝากสักนิดนึงดีกว่าครับผมกับซิทคอมเรื่องแรกที่พี่หนิงเป็นผู้จัดนะครับ
ค่ะ ต้องบอกคำเดียว ว่าสนุกมากค่ะ แล้วก็อยากให้โอกาสให้ดูในงานที่ได้ผันตัวมาเป็นเบื้องหลัง
อืม
แล้วก็ได้ให้โอกาสกับศิลปินที่เป็นแฟนๆคลับของคุณดูว่าพอเขาเปลี่ยนมาเป็นนักแสดงเนี่ยเขาสามารถทำ part ตรงนี้ ได้ถูกใจคุณแค่ไหนแต่หนิงเชื่อว่าจะทำให้ทุกคนดูละครเรื่องนี้เราได้ยิ้มในช่วงสถานการณ์ที่ตึงเครียดแบบนี้มันคลายเครียดได้เยอะเลยค่ะ
น่าหมัดเด็ดเสียงทองรับรองว่าเด็ดพุกเข้าหัวใจคุณแน่นอนนะครับขอบคุณพี่หนิงนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณหาวขนาดนี้เพราะอะไรฮะ
อ๋อไม่ใช่ฮะกำลังจูนมุกอยู่ เจอโอ้โหเจอรุ่นพี่เจอพี่สามหมัดเล่นกันเล่นโอ้โหเขาเตรียมมาจากบ้านอย่างเงี้ยเราเราก็ต้องคอยรับเขาจริงๆแล้วไม่ได้เหนื่อยที่ที่ต้องท่องบทต้องอะไรเหนื่อยที่ต้องรับมุกเขาเนี่ย
เออเออ รับมุกเขาไม่จริงคุณเป็นคนมุกเยอะอยู่แล้วออฟ
อ่า
คุณอย่าถล่มตัว
พอมีพอมี
คุณเป็นคนแบบว่าทะเลนทะเลนกะล่อนอยู่แล้วนะฮะ
ฮะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนี่ในบทบาทเป็นยังไงบ้าง กับหมัดเด็ดเสียงทอง
ครับก็จริงๆแล้วชอบ character ของตัวเองเนี่ยก็ตรงที่ว่าจริงๆแล้วเป็นเป็นเหมือนเหมือนเป็นคนเรียบร้อยนะแต่จริงๆแล้วพอเจอสาวปุ๊บนี่แบบโอ้คือผู้กำกับจะบอกเลยเจอสาวปุ๊บทำหน้าชั่วๆได้เลยอะไรเงี้ยคือมันจะรู้สึกแบบโอ้โห
ยังไง อืม เออ เดี๋ยวชั่วๆคือยังไงเหมือนว่าว่า
ชั่วๆแล้ว
อุ้ยสวยอย่างนี้อย่างนี้
กระลิ้มกระเหลี่ย ว้าว
เออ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 
ว้าวว้าวอะไรเงี้ย เดี๋ยวน้องไปกับพี่ไหมหรือว่าใช้เงินทุ่มอะไรเงี้ยแบบต้องไปยืมตังค์พ่อมาทั้งที่พ่อจริงๆแล้วเหมือนจะไม่มีจะกินอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ อืม อ๋อเหรอ เล่นในบทชื่ออะไร
ชื่อปอนนะชื่อปอน
ปอนนะครับปอนเป็นใคร
จะเป็นนักเรียนนอกเนาะก็เป็นลูกชายของเฮียปอและลูกชายของโกไข่อะไรฮะ
อืม โอเค
เพื่อจะมาดูแลกิจการต่อไป
ครับ
อืม
ก็เลยแบบเต็มที่มากเลยนะครับและจริงๆแล้วบทบาทในชีวิตจริงนี่เลสาวบ่อยไหม
ฮะ เลไม่ไม่ไม่ ไม่มี เป็นคนเงียบมากไม่กล้าเลยอ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะมาปลดปล่อยในละครอะไรที่อยากทำก็จะมาปลดปล่อยกับเรื่องนี้โอ
เอาเป็นคนเรียบร้อย อ่ะ
้
โอเคเดี๋ยวให้ออฟไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ครับผม
นะครับขอบคุณครับออฟขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับติดตามด้วยนะครับ
สี่สามสอง
อ๋อ มีแผนแล้วล่ะ
แผนอะไร
เดี๋ยวหนูจะไปสืบดูว่าในห้างสิงห์ เพื่อต่อไปเราจะได้มีแต้มต่อในการเจรจาไงพ่อ
เฮ้ยมีแววนะเนี่ย ไม่ได้
และสำหรับความสนุกสนานแบบนี้นะคะ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้
ครับผม
ห้ามพลาดการติดตามชมในครั้งหน้าค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนจากโนเกียค่ะ
ครับผมและขอขอบคุณนะครับผมกับ All New Yaris That's Drive ที่สุดของความใช่ในสไตล์คุณ
ค่ะ และ GMM นะคะ กล่องแห่งความสุขครบเครื่องเรื่องบันเทิงค่ะ
ครับผมวันนี้เราสองคนนะครับต้องลากันไปแล้วนะครับผมพบกันใหม่รับรองว่าเด็ดแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คู่คู่ปรับเข้ามาคู่ปรับเข้ามา
ทำไมล่ะ
ไอ้โอ้มีปัญหาอะไรวะล่ะ
ไม่มี แต่ที่มีนี่แฟนทีวี
อย่าอย่าอย่าแย่งฉัน อย่า อย่าได้กันทั้งสองคน